สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดามาพร้อมกับเมนูกิมจิแตงกวา มาดูวิธีทำกันเลย เริ่มแรกนะคะ เดี๋ยวพี่ดาจะนำแอปเปิลค่ะ แล้วก็กระเทียมนะคะ ในนี้จะมีแอปเปิลกับกระเทียมนะคะ ผสมกันอยู่ เดี๋ยวจะนำไปปั่นให้ละเอียดก่อนเลยค่ะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นครีมๆแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราเตรียมในส่วนของแอปเปิลนะคะ และกระเทียมเสร็จเรียบร้อยค่ะ ให้เรานำแตงกวานะคะ วันนี้พี่ดาใช้เป็นแตงกวาญี่ปุ่นค่ะ ล้างทำความสะอาดนะคะ จากนั้นหั่นเป็นท่อนค่ะ ความยาวสักประมาณ สอง นิ้วแบบนี้ค่ะ เอาใส่ลงไปนะคะ ในกระมังนะคะ หรือหม้อที่เราจะใช้ในการคลุกเคล้าได้เลยค่ะ ใส่ดอกเกลือลงไปค่ะ ใส่เกลือลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ก็ใช้น้ำตาลทรายบ้านเรานี่แหละค่ะ ใส่พริกป่นค่ะ อันนี้นะคะ พี่ดาใช้เป็นพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ แกะเม็ดออกค่ะ แล้วก็ปั่นพอหยาบนะคะ เราจะใส่ไปแค่ประมาณช้อนกว่าๆก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเผ็ดจนเกินไปค่ะ ถ้าใครมีเป็นพริกป่นเกาหลีใช้เป็นพริกป่นเกาหลีนะคะ ตามด้วยส่วนผสมของแอปเปิลและกระเทียมที่เราปั่นเมื่อสักครู่นะคะ เพิ่มสีสันค่ะ ใส่แครอทซอย อันนี้พี่ดาใช้วิธีขูดเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ ตามด้วยใบกุ้ยช่ายค่ะ ถ้าใครไม่มีใบกุ้ยช่ายใช้เป็นต้นหอมก็ได้นะคะ ได้เหมือนกัน คนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราจะทำการคลุกเคล้าแบบนี้นะคะ แต่อย่าแรงมากนะคะ เดี๋ยวแตงกวาจะเละ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะปล่อยเขาทิ้งไว้แบบนี้นะคะ สักประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ เพื่อที่จะให้เกลือนะคะ น้ำตาลละลายค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติก่อนที่จะเก็บใส่กล่องกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ผ่านไปสักประมาณเกือบๆชั่วโมงค่ะ ถ้าสังเกตดูนะคะ เขาจะเริ่มมีน้ำออกมาแบบนี้นะคะ ก็คือได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะตักเจ้าตัวกิมจิแตงกวาของเรานะคะ ใส่กล่องเก็บไว้ค่ะ ถ้าเกิดว่าจะทานสดตอนนี้เลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะให้อร่อยนะคะ ค้างคืนไว้สักหนึ่งคืนค่ะ พี่ดาก็เลยจะใส่กระปุกแล้วค้างคืนไว้ค่ะ ตักกิมจิแตงกวานะคะ ใส่ในกล่องให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากที่เรานะคะนำกิมจิแตงกวาใส่ลงไปในกล่องเรียบร้อยนะคะ ให้เราทำการโรยงาขาวค่ะ เป็นงาคั่วนะคะ โรยให้ทั่วเลยค่ะ พี่ดาชอบนะคะ พี่ดาก็จะโรยเยอะๆค่ะ อันนี้พี่ดาคั่วแล้วนะคะ คั่วใหม่ๆค่ะ หอมมากเลย เสร็จแล้วค่ะ ก็ปิดฝานะคะ เอาไว้นอกตู้เย็นนะคะ หนึ่งคืนค่ะ แล้วพรุ่งนี้นะคะ ก็สามารถจะนำมาทานได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่ทานในวันพรุ่งนี้นะคะ ให้นำใส่ตู้เย็นได้เลยค่ะเดี๋ยวมาดูกันตอนที่พี่ดานำออกมารับประทานค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่ดาก็ได้หมักกิมจิแตงกวาของเรานะคะ ไว้หนึ่งวันเต็มๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ครบหนึ่งวันแล้วนะคะ ที่อยู่นอกตู้เย็น พี่ดาก็จะตักนะคะ แล้วก็นำไปเสิร์ฟค่ะ ก่อนจะตักนะคะ อาจจะคลุกเคล้าสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าตัวข้างล่างนะคะ เขาจะอยู่ในน้ำดองตลอดนะคะ เขาก็จะมีความเข้มข้นกว่าด้านบนเนาะ อ่ะ เราก็จะตักเขาขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่จานนะคะ หรือใส่ถ้วยที่เราจะใช้เสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปเสิร์ฟก็โรยงาขาวอีกสักเล็กน้อยค่ะ เพื่อความสวยงาม เท่านี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ สามารถที่จะนำไปเสิร์ฟนะคะ เพื่อทานคู่กับหมูย่างนะคะ หรือว่าเนื้อย่างก็ได้ค่ะ เข้ากันดีมากๆเลยนะคะ หรือถ้าใครชอบทานกิมจิเล่นๆนะคะ ก็สามารถที่จะนำไปทานได้เลยเหมือนกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูกิมจิแตงกวา ลองไปทำทานกันดูนะคะ วันนี้นะคะ พี่ดาวต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พี่ดาด้วยนะคะ